เพื่อนๆวันนี้ก็จะมาสอนสมัครแอป Alipay หรือจื้อฟู่เป่า ซึ่งเป็นแอปการชำระเงินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนเลยก็ว่าได้ คนจีน 99.99% มีแอปนี้ในมือถืออย่างแน่นอนค่ะ และแอป Alipay ก็ยังสามารถผูกบัญชีกับแอปเถาเป่าได้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะซื้อของในเถาเป่าของประเทศจีนก็สามารถผูกบัญชีได้ง่ายๆเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปสมัครแอป Alipay นะ ให้เพื่อนๆเตรียมไว้ 2 อย่างนะคะ 1 ก็คือเบอร์มือถือไทย 2 ก็คือพาสปอร์ตของเรานั่นเอง ใช้พาสปอร์ตได้เท่านั้นนะเพื่อนๆ บัตรประชาชนไทยไม่สามารถใช้ได้นะคะจำเป็นต้องมีพาสปอร์ตค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
ขั้นแรกให้เราไปที่ Play Store นะเพื่อนๆ แล้วก็ให้กดพิมพ์คำว่า Alipay หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะเพื่อนๆให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ หลังจากที่กดดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วให้เราเปิดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เรากดตรง Agree ด้านล่างนะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เรากดไปที่ค้นหาประเทศของเราก็คือประเทศไทย พิมพ์คำว่า Thailand แล้วก็จะเห็นคำว่าบวก66 ขึ้นมา แล้วก็กดลงไปเลย
ให้เรากรอกเบอร์มือถือแล้วก็กดถัดไป
มาถึงหน้านี้ให้เราเอานิ้วลูดขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะเพื่อนๆ จากนั้นให้เรากดถัดไปและกดตกลงค่ะ จะมีข้อความส่งรหัสยืนยันเข้ามาในมือถือของเราก็ให้เรากรอกรหัสตามนั้นได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้าค้นหาประเทศแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ในช่องค้นหาว่า Thailand แล้วก็กดยืนยันค่ะ
พอมาถึงหน้านี้แล้วให้เพื่อนๆกดที่ Account
แล้วก็กดไปที่ Balance มาถึงหน้านี้แล้วให้เพื่อนๆกดคำว่า Go ด้านล่างเลยนะคะ หลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่ง พอเข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราทุกอย่างตามจริงเป็นภาษาอังกฤษ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามากดตรงที่รูปกล้องนะคะ เพื่อที่จะทำการสแกนพาสปอร์ตของเรา การสแกนพาสปอร์ตหมายถึงการยืนยันตัวตนนั่นเองนะเพื่อนๆ เนี่ยกดเข้ามาหน้านี้เราเอาพาสปอร์ตมาสแกนได้เลยค่ะ พอเพื่อนๆสแกนพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดลงมาด้านล่างสุดให้กดคำว่า submit ค่ะ แล้วก็ขั้นต่อไปก็จะเป็นการสแกนหน้าของเรานะ หลังจากสแกนใบหน้าเสร็จ เราก็จะสามารถใช้งาน Alipay ของเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเงินหรือว่าสแกนจ่ายเงินก็สามารถทำได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ และนี่ก็คือ Dr.P หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ของเพื่อนๆ จะช่วยให้ช่องเนี่ยเข้าถึงผู้คนได้มากยิ่งขึ้น ขอฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ